เป็นคำถามที่ไม่สามารถตอบแบบตรงๆได้นะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังเนื่องจากว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนมักจะถามแล้วก็คาดหวังคำตอบแบบสั้นๆว่าได้หรือไม่ได้นะครับก็คือว่ารับบำนาญไปแล้วสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าได้หรือไม่แต่ก่อนจะตอบว่าได้หรือไม่ได้ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนครับถ้าสมมุติว่าได้สมมุตินะครับว่าสมัครได้ บำนาญ ถูกหยุดจ่ายถ้าสมัครไม่ได้ก็รับบำนาญต่อไปนะครับ คราวนี้มาดูครับว่าสมัครได้หรือไม่ได้ดูที่ไหนไม่ได้ดูที่บำนาญแน่นอนแต่ดูที่ สองข้อนี้ครับ เคยเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามและส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนหรือไม่ ถ้าใช่ครับก็แสดงว่ามีแล้วหนึ่งข้อและอีกหนึ่งข้อครับความเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามสิ้นสุดลง ยังไม่เกินหกเดือน มีแค่สองข้อเท่านี้ครับไม่เกี่ยวกับรับหรือไม่รับบำนาญไม่เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่นะครับแค่คุณมีคุณสมบัติครบสองข้อนี้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าได้เลยแต่สมัครไปแล้วเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้ารับบำนาญอยู่อย่างที่ผมอธิบายเบื้องต้นครับบำนาญถูกหยุดจ่าย ก็คือคุณไม่ได้รับบำนาญแต่คุณเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าต่อไปถ้าอยากรับบำนาญอีกก็ต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะครับดังนั้นครับสรุปได้ว่า เรารับบำนาญไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่คุณสมบัติที่จะมาบอกว่าสมัครมาตราสามสิบเก้าได้หรือไม่ได้การที่จะสมัครได้หรือไม่ได้ให้ดูสองข้อที่ผมตีกรอบสีแดงเอาไว้นี่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ